สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า E.T.E Chronicle นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือสไตล์อนิเมะนั่นเองท่านผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าตัวละครในเกมนี้ค่อนข้างเด็ดดวงกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมอันนี้จะเป็นบรรยากาศเริ่มต้นในเกมนั่นเองท่านผู้ชมครับจะมี cutscene แบบเท่ๆแบบนี้ด้วยนะ
我们正在越过洱海山脉，
เกมนี้ก็จะเป็นตัวละครที่แบบ
即将从云海脱离。
อิงไปทางตัวละครผู้หญิงมากกว่านะครับอันนี้จะเป็นดีไซน์ตัวละครภายในเกมนะครับที่ขับยานเดี๋ยวจะมีการขับหุ่นยนต์นู่นนี่นั่นด้วยท่านผู้ชมครับตัวละครบอกเลยว่าออกแบบมาดีมากนะครับนี่ครับดูตัวละครนะตอนนี้เราไม่สามารถ
前方空无，没有异常。护航任务目前一切顺利。执行官，我们快。
skip ได้แล้วนะบางทีมัน skip ได้แค่ครั้งเดียวหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกมนี้มันยังเป็นแค่ Early Access หรือว่าเวอร์ชัน test นะครับแล้วก็เข้าเกมบอกเลยว่าค่อนข้างยากประมาณหนึ่งนะ
前进。
นี่ครับมีการขี่หุ่นยนต์แบบนี้ด้วยนะอ่าเหมือนคล้ายๆกับอ่ากันดั้มหรือเปล่าไม่น่าใช่นะอันนี้แบบขี่แบบเปิดเผยนะ <laughs> แล้วตัวละครแบบอย่างเด็ดนี่ครับสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่
总算结束了。
YADA Game Center กันดั้มที่เราเข้าไปขี่ข้างในเลยนะอันนี้ก็แบบโอเคอยู่นะนี่ครับมี cutscene cutscene มันขึ้นบ่อยนะในช่วงแรกนะ
我必须一直前进。
มาต่อครับสวนต่อเลยคือมันเป็นเกมที่แบบเล่นตามเนื้อเรื่องครับเดี๋ยวพอเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะมีการปลดล็อกพวกระบบต่างๆการอัปเกรดตัวละครนะครับสุ่มกาชาหาพวกหุ่นใหม่ๆตัวละครใหม่ๆอะไรแบบนี้นะเออ
我来当你的对手。
นี่ครับโดนเข้าไปเรียบร้อยมาดิตัวใหญ่เหรอเจอ skill หน่อย
别担心，
นี่ครับ
我来成为大家的盾。
ตูมมามาครับฟันหน่อยฟันไปเอาอยู่ไหมพี่เอาอยู่ไหมบนพื้นนี่แบบโคตรโหดเอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหมฟันไปฟันไปจ้วงไป
这不算什么。
จ้วงไปจ้วงไปจ้วงไปเรียบร้อยครับนี่ครับนี่นี่เรียบร้อยโอ้โห
总算结束了。
อย่างเท่อะคือมันไม่รู้ว่าเกมเนี้ยมันมีอนิเมะด้วยหรือเปล่านะทำไมมันดูแบบเออมันดูคล้ายๆพวกแบบอนิเมะนะอาจจะเป็นแค่เกมอ่าสร้างสไตล์อนิเมะมาก็ได้นะครับอันนี้เดินมาเดินมาจุดนี้ก่อนโอเคเดินมาจะเป็นจุดภารกิจครับ
总算结束了。
จุดยานตกเนาะแล้วก็ mission complete ได้สามดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นพวก artwork ตัวละครต่างๆนะครับเดี๋ยวน่าจะมีให้เห็นกันนะเนี่ยขึ้นยานเหมือนเดิมอีกแล้วอ่าเรา skip ด้านขวาบนได้เลยนะครับ
欢迎回来，执行官。
นี่อันนี้จะเป็นอ่าระบบหน้าเมนูของตัวเกมจริงๆนะครับก็คือน่าจะเป็นเกม
任务补给已经准备好了，要出发请随时告知我。
action ที่เล่นตามเนื้อเรื่องนี่ครับมีพวก dungeon ต่างๆให้เราเล่นนะครับอันนี้น่าจะเป็น supply ใช่ไหม เข้ามาปุ๊บมีอะไรเอ่ยนี่ครับมาถึงกาชาตามที่บอกนะ ก็จะมีตัวละครสาวๆน่ารักน่ารักแบบนี้เต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมครับโอ้ my god คือแบบแต่ละตัวนี้เด็ดมากเลย <laughs> กดปุ๊บสุ่มนะอันนี้จะเป็นสุ่มฟรีหนึ่งตัวละครนะครับน่าจะเป็นตัวละครที่แบบเขาล็อกมาแล้วล็อกมาแล้วนั่นเองนะครับ ดูครับน้องมาแล้ว โดดลงไปหรือเปล่า อ่ะลูดไปครับ ส่งไปครับนึกว่าน้องจะโดดลงมา นี่ครับ มันจะได้ตัวอะไรเอ่ยสีม่วงมาแบบนี้นะมันล็อกมาอยู่แล้วมั้ง
我叫路易斯，
อุ้ย
就是新来的执行官。嗯。
โอ้โหท่านผู้ชมครับโลลิมาเลย <laughs> ตัวละครแบบดูดีนะดูดีดูดี นี่ครับเห็นปะตัว cutscene คือเกมนี้มีดีที่ตัวละครนะเนื้อเรื่องระบบเกมเราไม่สนใจนะถ้าตัวละครดีคือเกมดีนะครับการเล่นก็อย่างที่บอกไปนะครับจะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องพวกอ่า chapter หนึ่งขีดหนึ่ง chapter หนึ่งขีดสองอะไรแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับน่าจะเป็นอ่า ทำนองนั้นนะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น โอเค skip ได้เลย ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวพอต่อต่อสู้หน้าตัดฉากไหม ติดอะไรล่ะ นี่ครับ ต่อสู้ก็จะเป็นตัดฉากแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวละครใหม่ที่เราได้มานะครับตอนนี้มีตัวละครระดับ A นะครับ
对付
ตัวหลักแล้วก็ support สองตัวนะตัวหลักที่เราใช้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นจังใดบ้างนะครับ
我必须一直前进。
นี่มาแล้ว นี่
执行官，
อ่าเขามีตัวละครทั้งหมดสามตัวละครนะ
敌方有支援型通路，注意攻心情。
ก็ระวังดีๆแล้วกัน
点击敌方头像，切换攻击目标。
อ่า
激火攻击充能完毕，驱动爆发效应
还能动。
นี่ครับ
激活。
นี่ อันนี้ก็อาวุธปืนนะ จัดไปไปเลย จริงๆต้องเล็งตัวหลังก่อนนะเพราะว่าเหมือนเล็งตัวหลังได้ไหมเนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว เพิ่มเลือดอะ support อะ
全力进攻，启动精准最后一击，应急能量迁移开始。
จัดการมันก่อนเลย อ่า ปึ๊บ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  นี่ครับนี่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  ฟันไป
战斗要加速，
skill ยังไม่มาเลยมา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  ใกล้แล้ว
绝佳的机会。
ชนะแล้วนะครับ skill ยังไม่ได้โชว์เลย
作战成功，
ตัวละครแบบอ่าดูดีมากนะครับ
这样简单的任务，以后就不要叫我了。
นอนได้นอนมาได้นอนมา โอเค นี้เราก็ข้ามได้แล้วนะครับตัวละคร ดูดีนะครับแล้วก็พอจบอันนี้แล้วในนี้น่าจะมีแบบให้เราแบบเดินต่ออีกนะครับในภารกิจ หนึ่งขีดหนึ่ง นะมันจะมีเงื่อนไขการผ่านอยู่ เนี่ย แล้วก็เข้ามาอีก อันนี้เก็บกู้ก่อน โอเคได้พวกไอเทมนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บกู้ทางนี้
终于能从基地出来透口气了。啊！
เฮ้ยโดยรวมเอ่อโอเคนะครับ โอเค ปึ๊บ มาครับ นี่ครับ พังทลายหรือเปล่า พังทลายหรือเปล่า นี่ก็มีตัวละครให้เราสู้อีกแล้ว แล้วก็ทำการ อันนี้มันต่อสู้แบบจบเลยนะ คือไอตัวแรกที่เราสู้อะครับ มันยัง อ่าเขาเรียกอะไร ให้เราบังคับนะ แต่พอตัวที่สองนะครับ จบเลย แล้วก็ออกเลยปะเนี่ย เนี่ยออกแล้วนะครับ นี่บรรยากาศการเล่นก็น่าจะประมาณนี้นะ ผมว่า โอเค ทีนี้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงสะพายนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันดีกว่าว่า ตัวละครที่แบบตู้สุ่มอะ โอ้ my god อือหือ อันนี้หุ่นเท่อะ มันดู
希望它不仅仅是一台杀戮机器。
ดูหุ่นได้ไหม ดูหุ่นตัวละครจริงๆนะครับ นี่ตัวละครระดับ S อ่า อันนี้
呵，没有敌人能逃脱我的追击。
นี่ครับตัวละครนะ คือแบบเอ่อเด็ดดวงค่อนข้างแบบเยอะเหมือนกันนะนี่อ่ะ เนี่ยตัวเนี้ย ดูครับ เอากดดูได้
这是要用灵魂来交换的力量。
นี่ จริงๆมันมีตัวละครอื่นๆให้เราดูไหมนะ มันไม่มีในนี้นะ อันนี้เป็นตัวละครตู้หน้าตู้นะครับ หน้าตู้ แล้วก็ไม่มีตั๋วสุ่มแล้วด้วยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกของต่างๆนะ พวกอาวุธ โดยรวมก็คือเป็นเกมแอคชั่นนั่นแหละท่านผู้ชมครับ ที่ขายความน่ารักของตัวละครนะ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวคือดีมากๆเลยท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ